กลับมาพบกันอีกครั้งกับจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์ อาทิตย์นี้เราจะมาพูดถึงกลลวงรูปแบบที่มีการก่อเหตุที่บ่อยมากในช่วงนี้ นั่นก็คือการใช้ AI ปลอมเสียงหน้าตาแล้วก็การขยับปากของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง มีเป้าหมายเพื่อที่จะหลอกเอาเงินบ้าง หลอกให้ส่งคลิปลับของตัวเอง ภาพส่วนตัวเพื่อหวังที่จะแบล็กเมล เราไปแฉกลแสบนี้กันเลยค่ะ ช่วงที่ผ่านมามีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังท่านหนึ่งเป็นหญิงสาวคนดังในโลกออนไลน์โพสต์แจ้งว่าตัวเองไม่เคยทำคลิปยั่วยวนเชิงกามารมณ์กับชาวเน็ตยั่วให้อีกฝ่ายส่งภาพส่วนตัวมาให้ ก่อนจะเอาไปใช้แบล็กเมลซึ่งมีคนเข้ามาสอบถามสาวคนดังกล่าว ว่าได้เปลี่ยนวิธีการทำมาหากินมาใช้วิชามารแบบนี้แล้วหรอ เธอจึงต้องโพสต์แจ้งปฏิเสธไป สำหรับวิธีการหลอกลวงนั้นหญิงคนดังบอกว่ามีผู้เสียหายรายหนึ่งแจ้งว่าอยู่ดีๆก็มีอินฟลูสาวเข้ามาทักแชทส่วนตัวพูดคุยโดยที่มีภาพน่ารักเผยเลือนร่างอลางชางทำให้เขาหลงกลทักคุยกันไปอย่างเพลิดเพลินเพราะอีกฝ่ายก็มีลูกอ้อนลูกหยอดให้ความหวังทำให้หลงรักเมื่อพิมพ์กันผ่านตัวหนังสือไปเรื่อยๆผู้เสียหายก็บอกว่าอีกฝ่ายก็ยกระดับขอวิดีโอคอลคุยกันเลยดีกว่า คราวนี้พอวิดีโอคอลคุยกันเขาเห็นอีกฝ่ายเป็นหญิงใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นบางครั้งก็ใส่ผ้าเช็ดตัวปากก็ขยับเรียกร้องให้เขาถอดเสื้อออกบ้างโดยบอกว่าถ้าเขาถอดเธอก็จะถอดด้วยทำให้ผู้เสียหายใจเต้นตุ้มๆต่อมๆชั่งใจว่าควรจะทำตามดีไหม ในเคสนี้โชคดีมากที่ผู้เสียหายไม่ได้ถอดผ้าผ่อนออกแต่ได้แคปภาพทั้งหมดและพยายามชวนอีกฝ่ายคุยก่อนที่จะทักไปหาทางเพจทางการของอินฟูสาวว่ามีวิธีการหากินแบบนี้แล้วหรือจนรู้ในทันทีว่าที่ทักยั่วให้ถอดนั้นไม่ใช่สาวคนดังแต่เป็นการใช้ AI ปลอมเสียงทั้งหมดและหากพลาดท่าส่งคลิปลับของตัวเองไปเป็นอันว่าจะต้องโดนถ่ายเก็บไว้ใช้แบล็กเมลเรียกเงินและถ้าไม่ให้ก็จะต้องปล่อยภาพลับลงโลกออนไลน์เป็นแน่แท้ นี่คือกลหลอกดั้งเดิมที่ใช้ได้ผลมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ดีทางอินฟลูสาวก็ได้รีบปฏิเสธพร้อมรวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความยืนยันว่าเธออาจจะขายความเซ็กซี่ในโลกออนไลน์แต่ว่าไม่มีการหลอกให้ใครถอดผ้าผ่อนเด็ดขาดและที่สำคัญเจ้าตัวก็ไม่เคยทำแบบนั้นและไม่มีความคิดเริ่มต้นจะใช้วิธีการนี้ด้วย เมื่อหญิงคนดังดูคลิปที่เหมือนตัวเธอกำลังหลอกล่อให้ผู้เสียหายชายถอดผ้าผ่อนก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าหน้าตาน้ำเสียงเรือนร่างเหมือนเธอทุกอย่างยกเว้นเพียงคำพูดซึ่งหญิงสาวก็ยืนยันว่าไม่เคยไปพูดที่ไหนเลยในโลกไม่เคยแม้แต่ประโยคเดียวนั่นหมายความว่าอาชญากรโลกออนไลน์ยกระดับความแสบใช้ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ปลอมเสียงเธอมาทั้งดุ้น นี่คือเรื่องอันตรายสำหรับคนดังในโลกออนไลน์อย่างมาก สมัยก่อนเราอาจจะมีการตัดต่อภาพคนดังให้กลายเป็นภาพโป๊ซึ่งก็อันตรายอยู่แล้ว แต่ว่าในยุค AI ปัญญาประดิษฐ์มักถูกใช้ในด้านเสื่อมเสีย โดยการดูดข้อมูลหน้าตาอินฟลูสาว แล้วนำมาประกอบสร้างใหม่ มีการจำลองเสียงท่าทางและก็พูดตามที่อาชญากรโลกออนไลน์ ซึ่งมีความสามารถในการเขียนบท เพื่อที่จะเอาไปใช้หลอกผู้เสียหายให้ถ่ายคลิปลับ หรือว่าให้โอนเงินอ้างว่าลงทุน จุดนี้เองที่ทำให้เหยื่อหลายคนสับสนเข้าไปแจ้งความอินฟลูสาวตัวจริงว่าก่อเหตุผิดกฎหมายโดยที่ไม่รู้ว่าอินฟลูตัวจริงเหล่านี้ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยแถมยังเป็นผู้เสียหายไปอีกด้วยเพราะว่าถูกปลอมแปลงถูกเอาตัวตนไปใช้ก่อเหตุอาชญากรรม สำหรับวิธีการป้องกันชาวเน็ตทั้งหลายต้องเตือนตัวเองเสมอสาวสวยอินฟลูคนดังเขาไม่ว่างมาอยากดูเราเต้นเปลือยทำอะไรโป๊ๆหรอกเขาก็มีการมีงานทำยิ่งชวนลงทุนในยุคที่คนดังผู้มีชื่อเสียงพาเหรดกันติดคุกเพราะว่าฉ้อโกงประชาชนก็กุมเงินตัวเองไว้ให้แน่นๆอย่าเผลอโอนเพราะคิดว่าจะรวยเร็วเป็นอันขาดยั้งใจไว้นะคะอย่าวิดีโอคอลกับคนที่เราไม่รู้จักและอย่าคิดว่าเป็นคนดังเลยหลวมตัวตามฤทธิ์ยั่วอย่าพลาดท่าโดยเด็ดขาด สุดท้ายนี้หากลูกของคุณเริ่มใช้เวลาบนหน้าจอมากกว่า 8 ชั่วโมงอาจส่งผลลบต่อสุขภาพและสมาธิปกป้องอนาคตของลูกคุณด้วยการบริหารเวลาในการใช้งานออนไลน์ของเด็กๆผ่านแอปพลิเคชัน Google Family Link ดาวน์โหลดฟรีแล้วกลับมาพบกันใหม่กับจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์ตอนต่อไปค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 20 ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ